สวัสดีค่ะ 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 และสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แม่หมอลูกแก้วจะมาอ่านดวงความรักนะคะ ของราศีมังกรนะคะ และราศีมังกรเนี่ยก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมนะคะ ถึง 19 มกราคมนะ ถ้าใครเกิดช่วงนี้นะคะ ก็แปลว่าเกิดราศีมังกรนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักของราศีมังกรสำหรับเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นะจ๊ะ เรามาดู พลังงาน เรามาดู main energy ก็คือพลังงานนะคะ หลักๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ หลายๆหลายๆคนในราศีมังกรอาจจะหึงหวงนะ หึงหวงคนรักของตัวเองนะคะ ไม่ก็ทำงานหนักจนไม่ได้สนใจคนรักเท่าไหร่นะคะ ทำงานอย่างเดียวจนไม่ได้สนใจคนรักเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้หลายๆราศีเนี่ยดวงขึ้นเรื่องการทำงานค่อนข้างเด่นมากเลยนะ อาจจะเป็นเพราะจะถึงปลายปีแล้วหลายๆคนอาจจะแบบว่าตั้งใจทำงาน เพราะว่าจะปลายปีแล้วนะคะ ต้องเร่งปั่นงาน ต้องเร่งทำทุกอย่างเพื่อโบนัสนะ ตรงนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าชาวราศีมังกรเนี่ยตั้งใจทำงานค่อนข้างมากนะคะ เน้นทำงาน เน้นหาเงินนะคะ แล้วก็ งานกับเงินเนี่ยเพราะว่าอยากได้การโปรโมทไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทเลื่อนขั้นในที่ทำงานนะคะ หรือว่าทำเพื่อให้หัวหน้าเห็นผลงานของเรา นะคะ หรือไม่ก็ต้องการเงินนะ พลังงานตรงนี้มันขึ้นว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเน้นทำงานนะคะ เน้นหาเงินนะ บางคนอาจจะลืมใส่ใจคนรักนะคะ ลืมใส่ใจคนรักนะ ต้องมีใส่ใจคนรักบ้างนะ เป็นการใส่ใจผ่านทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการส่องสตอรี่นะคะ ดูสตอรี่นะ กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดหัวใจให้กับสิ่งที่เขาโพสต์หรือว่าคอมเมนต์นะคะ จะเป็นการดีเลยนะ หลายๆคนนะ ถ้าเกิดยุ่งเรื่องงานอย่าลืมนะคะ ใส่ใจคนรักด้วย มาดูพลังงานของคนโสด ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนโสดนะคะ ราศีมังกร คนโสดอาจจะไม่โสดนะ มีคนเข้ามานะจ๊ะ มีคนเข้ามาให้เลือกนะ อาจจะไม่โสดแต่ว่า ถึงจะมีคนเข้ามาให้เลือกก็อาจจะเลือกไม่ได้ อาจจะยังไม่ชอบยังไม่ถูกใจนะคะ เนี่ย ชัดเจนมาก มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาหา มีคนพุ่งเข้ามาเลยเนี่ย พุ่งเข้ามาเลย ต้องการที่จะได้ใจเรามากๆนะ แต่เราเหมือนยังเมินเฉยอยู่นะคะ ยังเมินเฉยอยู่ พอรู้สึกว่าอยากได้คนที่มันถูกใจมันใช่จริงๆอะ เหมือนเขาเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ายังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ เริ่มต้นคุยไปอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้เนี่ย เราตัดสินไปแล้วว่าเขายังไม่ใช่ เขาอาจจะบุกรุนแรงไป หรือเขาอาจจะไม่ใช่สเปคเรานะ เรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เลยจริงๆอะ เราก็เลยไม่ค่อยสนใจเขา ก็เลยค่อนข้างเมินๆนะ เมินๆ ไม่ค่อยสนใจเนี่ย เมินชัดเจนนะคะ จริงๆอ่ะมีเกณฑ์สละโสดได้นะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าลองเปิดใจดูอะแล้วแบบถ้าเปิดใจแล้วแบบรู้สึกว่าเปิดใจแล้วมันได้อย่างเงี้ยลองคุยไปก่อนก็ได้นะคะเป็นหนึ่งในคนคุยเก็บไว้ก่อนก็ได้นะแต่ถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจจริงๆไม่ต้องไปคุยนะคะเดี๋ยวเดือนถัดไปก็มีคนเข้ามานะจ๊ะ มาดู ราศีมังกรสำหรับคนมีคู่บ้างนะจ๊ะ อะไรจะเกิดขึ้นนะคะทำแต่งานอีกแล้วนะราศีมังกรนะทำแต่งานนะ งานเป็นหลักเลยนะคะงานเป็นหลักเลยนะ เนี่ย อ่ะ งานโอเคแต่มันยังดีหน่อย มันยังดีหน่อยเหมือนชาวราศีมังกรทำงานเพราะว่ามีแผนบางอย่าง ทำงานเพราะมีแผนบางอย่างนะคะ เนี่ยดูสิอันนี้ก็8เหรียญนี่ก็8ไม้คือทำงานอย่างเดียวเลยอะคือรู้สึกว่าการทำงานมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วตอนนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะการทำงานคือที่สุดของชีวิตคือทุกอย่างในชีวิตเลยตอนนี้นะคะ ก็เลยเน้นทำงานเพราะว่าต้องการที่จะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีเงินเข้าเยอะๆนะคะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนการที่เราคาดหวังเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากกว่าเรื่องเงินนะเราก็เลยเน้นทำงานนะคะทำเยอะนะไม่ว่าจะเป็นการทำอยู่ที่บ้านการทำที่ทำงานคือทำที่ทำงานเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านยังทำงานต่อก็มีนะแต่มันดีตรงที่ การทำงานของราศีมังกรเนี่ยคนมีคู่นะคือเหมือนทำงานเพื่อแบบเพื่อคนรักของเรานะคะทำงานเพื่อคนรักของเราใครที่มีครอบครัวแล้วก็คือทำงานเพื่อครอบครัวทำงานเพื่อคนรักทำงานเพื่อที่แบบเรามีแผนจะพาเขาไปเที่ยวนะคะมีแผนจะพาเขาไปเที่ยวไม่แน่ปลายปีนะคะช่วงปีใหม่อาจจะแบบอยากไปเที่ยวไปสนุกสนานสังสรรค์กันในครอบครัวนะหรือว่าพาคนรักของตัวเองนะคะไปเดทไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอะไรอย่างนี้นะก็คือการทำงานของชาวราศีมังกรเนี่ยให้ผลในทางที่ดีนะคะ ซึ่งดีแล้วนะจ๊ะ ดีแล้วนะ โอเค ขอบคุณมากเลยที่ติดตามดูวิดีโอกันนะคะใครอยากติดต่อแม่หมอติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอถัดไปนะคะบ๊ายบาย